อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับตัวเตาประหยัดพลังงานของเรานะครับ เตาเพิ่มพูนทรัพย์นะครับผม ช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผมเพิ่มกำไรนะครับ อ่านะครับมาดูตัวแรกครับตัวนี้เขาเรียกว่าตัว อ่ากล่องนะครับผมใส่น้ำมันนะครับผมน้ำมันพืชน้ำมันเครื่องเก่าที่ใช้แล้วนะครับเป็นเชื้อเพลิงนะครับผมแล้วก็จะมีก๊อกนะครับไหลลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัว ปรับความเร็วนะครับของพัดลมนะครับผมนะครับใช้พัดลมในการเป่าลมเข้าไปนะครับแล้วก็จุดไฟตรงนี้นะครับเป็นหัวเตานะครับ ไฟก็จะออกตรงนี้นะครับผม ตัวเตาของเรานั้นนะครับสามารถรองรับหม้อขนาดใบใหญ่ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ใส่กระทะตรงนี้นะครับผมนะ กันตกกันหล่นได้นะครับผมแล้วก็มี เจ้าตัวนี้นะครับ ใช้ในการ รีไฟนะครับผมให้ไฟมาตรงกลางนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ปิดดับไฟครับผมเวลาฉุกเฉินครับปิดเลยครับไฟก็จะดับนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะครับในการ จุดไฟกันเลยครับไม่ยากครับผม เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจุดเตากันนะนะครับอันดับแรกเราใส่น้ำมันลงไปในกล่องนี้นะครับผมนะแล้วเราก็เปิดน้ำมันนะครับ นะฮะให้ไหลลงมาตรงนี้นะครับแล้วน้ำมันก็จะไหลนะครับผม เข้ามาในท่อนี้นะครับเขาเรียกว่า ตรงเตานะครับผมหัวเตาตรงนี้นะครับ น้ำมันก็อยู่ในระดับนะครับผมเกี่ยวกับระดับขนาด เส้นล่างสุดนะครับผมของ ของเกวัตตัวนี้นะครับตอนนี้น้ำมันก็ อยู่ในเกณฑ์ปริมาณที่พร้อมที่จะทำการ จุดเตาแล้วนะครับผมมาดูวิธีการกันเลยนะครับ นะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะเอาทิชชู่นะครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับอ่านะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับผมรอบๆเตานะครับ นะครับข้อสำคัญคือ เราก็เอาไม้เขี่ยลงไปนะครับ ให้อยู่ครึ่งๆนะครับผมนะครึ่งๆนะครับ ขั้นต่อไปนะครับเราก็ทำการนะครับผม จุดไฟครับผมอ่า ไฟครับแล้วก็เขี่ยลงไปนะครับ เนี่ยครับ นะครับการจุดสำคัญตรงนี้ครับ จุดไปนะครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จุดติดน้ำมันนะครับผมให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับสักพักหนึ่งนะครับ นะ ให้ไฟเขาเนี่ยจุดติดน้ำมันก่อนนะครับ ครู่นะครับผมก็จะสามารถ ทำการเปิดพัดลมนะครับผม บอกเลยว่าไฟแรงมากครับ นะ ครับเมื่อเราดำเนินกิจกรรมในการต้มเสร็จแล้วนะครับ เรามีการปิดพัดลมแล้วนะครับผมแต่ ไฟยังไม่ดับนะครับของเราจะมีชุด นะครับผมปิดดับได้ด้วยนะครับใส่เข้าไปนะครับ ดับสนิทเลยนะครับผมนะนะครับ อ่านะครับนี่ก็เป็นฝาปิดดับนะครับสะดวกสบายใช้งานง่าย นะครับ สนใจท่านใดสนใจสั่งสั่งซื้อก็ติดต่อ inbox ได้เลยครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ